สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไป เขาคิดถึงคุณไหมของชาวธาตุดิน ธาตุดินได้แก่ราศีกันย์ราศีพฤษภราศีมังกร ตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สิบห้า มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่สิบใบให้กับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรคนที่หายไป เงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหม ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานและหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของ The Hermit ชาวกันลัคนากัน การกลับมาคิดการกลับมาทบทวนหรือการมีสติในตัวของคุณเอง หรือเป็นพลังงานการที่หาความรู้ให้กับตัวของเราเองเพิ่มขึ้นก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นไพ่ของคำอธิษฐานขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานขอพรของคุณหรือการไหว้พระการสวดมนต์การปฏิบัติธรรมหรือการนั่งสมาธิหรือการฟังเทศน์ฟังธรรมก็ได้หรือศาสนาที่คุณนับถือก็ได้ด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงขอพรสิ่งที่กำลังที่จะเข้ามาคือสิ่งดีๆที่เข้ามาในช่วงนี้ก็ได้นะมีพลังงานไพ่จัดเม้นผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นนะมันเหมือนกับการที่ตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณการหลุดพ้นออกจากผลแห่งการกระทำของคนคนหนึ่งก็ได้นะมีพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันเป็นไพ่ของการเริ่มต้นในความรู้สึกที่ดีๆให้กับตัวของเราเองเป็นการกลับมาเอาใจใส่การดูแลทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอมีพลังงานของไพ่ Two of Cups เป็นไพ่แห่งความผูกพันการพบเจอกับคนที่ใช่พบเจอกับคนที่รู้ใจหรือคนอดีตที่ผ่านมายังมีความผูกพันยังมีความผูกมัดที่ยังตัดกันไม่ขาดมีคนที่จะกลับมาแลกถ้วยแห่งความรู้สึกมีคนที่อยากกลับมาดูแลความรู้สึกซึ่งกันและกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เคยเกื้อหนุนคนที่เคยเกื้อกูลคนที่เคยดูแลคนที่พร้อมที่ทำเพื่อเขาทุกๆอย่างในวันนี้เป็นฝ่ายคุณที่กลับมานิ่งในบัลลังก์ของคุณมากกว่าแล้วก็ได้นะมันเหมือนกับการที่เรากลับมาเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินความหวังการวางแบบแผนในเรื่องการเงินของคุณก็ได้นะมีพลังงานของไพ่ การปิดกั้นการบล็อกการมีกำแพงการบล็อกการติดต่อการสื่อสารกับอดีตที่ผ่านมามีคนที่อยากให้คุณเปิดบล็อกก็ได้นะหรือการที่มีการแข่งขันความรับผิดชอบชาวธาตุดินนี่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูงคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอะไรง่ายๆมีพลังงานไพ่จัตติกชาวตุลลัคนาตุลกฎแห่งความยุติธรรมมีไพ่พลังงานการที่คุณเป็นคนที่จัดระเบียบมีความวางแบบแผนให้กับตัวของคุณเองเป็นคนที่รักความยุติธรรมรักความเท่าเทียมนะมีพลังงานไพ่ The Magician คนที่มีเซนส์คนที่มีลางสังหรณ์คนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาเป็นพลังงานของไพ่คนที่เกิดวันพุธมีพลังงานการที่เรียนรู้ ในตอนนี้ของคุณก็ได้นะมีพลังงานไพ่สามเหรียญการกลับมาปรับความเข้าใจการพูดการคุยการเคลียร์ใจหรือมีคนที่ยังตัดกับคุณไม่ขาดเพราะมีพลังงานไพ่แห่งการที่ยังมีความผูกพันยังมีความผูกมัดมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งคำมั่นคำสัญญาที่เคยให้ไว้นะมีพลังงานไพ่แปดเหรียญความตั้งใจความทุ่มเทความพยายามหรือการที่คุณเป็นฝ่ายที่ในตอนนี้โฟกัสถึงเรื่องการเงินการทุ่มเทถึงเรื่องอนาคตการมีเงินเก็บความหวังถึงเรื่องอนาคตในตัวของคุณเองนะครับมีพลังงานไพ่ไม่คุณไม่สามารถกลับไปในเมื่อวานได้จงอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณความทุกข์ความเศร้าความเสียใจที่ผ่านไปแล้วมันเป็นแค่อดีตที่ผ่านมานะมีพลังงานของไพ่การกลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเรามันเหมือนการสิ้นสุดขั้นสุดท้ายเพื่อเริ่มต้นใหม่หรือการยืดอายุให้กับสิ่งที่เราอาจจะมีความหวังในวันข้างหน้าของเราก็ได้นะมีพลังงานไพ่ฮารากัสเหตุการณ์ที่ไม่สามารถควบคุมได้มันคือบททดสอบแห่งจิตวิญญาณและสิ่งที่เป็นความเข้มแข็งก้าวผ่านมันเป็นประสบการณ์ที่ผ่านมามันเป็นการเรียนรู้ในตัวของคุณนะครับมีพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่สิบใบคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาคิดถึงคุณไหมมีคนที่ยังรักกันอยู่มีคนที่คิดถึงคุณมากมีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้มันเหมือนกับการที่ยังมีความผูกมัดยังมีความผูกพันคุณคือคนที่เคยเอาใจใส่คุณคือคนที่เคยดูแลคุณคือคนที่เคย support กับเขาด้วยก็ได้นะมันเหมือนยังมีพลังงานของไพ่แห่งการที่ยังไม่ได้หลุดพ้นหรือมีการที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คำมั่นคำสัญญาที่เขาเคยสัญญาไว้กับคุณมันยังอยู่ในความทรงจำมันยังอยู่ในความรู้สึกของเขาคนนั้นก็ได้มีพลังงานไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกนะครับที่อยู่ในความรัก ในความสัมพันธ์นะขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกรก่อนนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของคุณมีพลังงานของไพ่สามเหรียญความตั้งใจความพยายามความห่วงใยการดูแล คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้วคุณเหมือนการที่คุณทำเพื่อคนคนหนึ่งในความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่การเอาใจใส่การดูแลของคุณความห่วงใยของคุณหนึ่งเหรียญสิ่งดีโชคดีโอกาสดีโชคแบบฟลุกๆก็ได้หรือการเริ่มต้นโอกาสให้กับตัวของคุณเองใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ได้ Six of Cups เป็นไพ่ของคนอดีตที่ผ่านมายังตัดกับคุณไม่ขาด คิดถึงวันเก่าคิดถึงวันวานที่คุณเคยห่วงใยเขาที่เราเคยดูแลซึ่งกันและกัน The Tower คนที่เกิดวันอังคารการจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้หรือคุณไปจับได้ไปโป๊ะแตกกับความรักกับความสัมพันธ์หรือเขาเป็นฝ่ายที่ดึงมือที่สามเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามมีพลังงานไพ่ความดื้อความรั้นความเอาแต่ใจหรือคนที่มีนิสัยเหมือนเด็กๆหรือเป็นฝ่ายเขาที่แอบสืบแอบส่องคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้คนอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่แอบหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่การที่คุณกับเขาอาจจะมีการที่กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์มีพลังงานการเริ่มต้นความรักที่ดีอีกครั้งหนึ่งก็ได้หรือการกลับมาปกป้องในสิทธิในตัวของคุณเองมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญคนที่มีความมั่นใจคนที่มีเสน่ห์คนที่มีพร้อมทางด้านการเงินคุณเป็นคนที่วางแบบแผนและความเก่งในเรื่องการเงินมีพลังงานไพ่เจ็ดดาวคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงการทำอะไรหลังหรือมีพลังงานการปิดบังการซ่อนเร้นในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้หรือเป็นฝ่ายเขาที่ในวันนั้นที่เขาไม่แคร์ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่แอบมองคุณอยู่ก็ได้เป็นฝ่ายเขาที่เสียดายหรือเป็นฝ่ายคนอดีตที่ผ่านมาไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจกับเขาหรือเป็นการที่คบกันแบบลับๆก็ได้นะหรือเป็นพลังงานการที่เขาไปทุ่มเทในเรื่องการเงินเท่าไหร่เหมือนสิ่งที่เขาไปทุ่มเทได้กลับมาคือความว่างเปล่ามีพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ ความเศร้าความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆที่ยังลืมคุณไม่ได้เขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิดเขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกไม่ได้หน้าในตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาให้คำมั่นคำสัญญาคำผูกพันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ก้าวดาบความเครียดความกดดันการคิดเยอะการคิดมากความคิดที่สับสนโอกาสการถือหัวใจไว้อีกครั้งหนึ่งถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกหัวใจดวงนี้อยากที่จะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นคุณค่าในหัวใจซึ่งกันและกันเดทจบเลิกราเพราะไม่ไม่เป็นไพ่แห่งการที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริงทุกเส้นทางเดินมีทั้งความผิดหวังความทุกข์ความเศร้าความเสียใจความพัดพรากในวันที่พัดพรากไปในวันที่ห่างไกลไปมีคนที่รู้แล้วว่าความรักที่คุณเคยมอบให้เขาความเอาใจใส่ความดูแล ความห่วงใยของคุณเป็นยังไง The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ เป็นพลังงานของไพ่คู่เข้ามานะ มีพลังงานของไพ่คนที่คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยเป็นคู่ คนที่ผูกพัน คนที่ผูกมัด ซึ่งกันและกันด้วยแรงอธิษฐาน ด้วยแรงแห่งรัก ด้วยแรงขอพร อาจจะนำพาให้คุณกับเขาได้มาปรับความเข้าใจได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่คนคนหนึ่งกลับมาคิดในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขาคิดได้ ในวันนั้นเขาอาจจะใช้ในพลังงานของไพ่ความเป็นอารมณ์ ในชั่วครั้งชั่วคราวของเขาในวันที่เขาตื่นรู้ในวันที่เขาคิดได้ เขากลับมามีสติในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่เสียใจ เป็นฝ่ายเขาที่เสียดาย เป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาทุ่มเทกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ห่างกันไกลกัน ในวันที่คนคนหนึ่งห่างไป มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาทักทายอยาก take action กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบ หรือคนที่มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมาก คนที่ไม่ค่อยพูดก็ได้นะ คนคนนี้อาจจะเป็นการที่กลับมาชัดเจนกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ หรือเป็นพลังงานการที่ในตัวตนของคุณเป็นพลังงานไพ่ความเป็นผู้นำในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่ผ่านเรื่องราวอุปสรรคมาเยอะในตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่แข็งแกร่งในตัวของคุณนะ คุณพร้อมที่จะปกป้องและดูแลกับคนที่เอาใจใส่ หรือเป็นพลังงานไพ่ความเป็นผู้นำครอบครัวของคุณก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ในเดอะมูนความโหยหาความคิดถึง มีคนที่คิดถึงคุณมาก มีคนที่อยากกลับมาหาคุณก็ได้นะ ในตอนเนี้ยมีคนที่โหยหากับวันเก่าๆ โหยหากับวันเดิมๆ ที่มีคุณที่อยู่เคียงข้างเขานะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุ ดินกันพฤษภมังกรคนที่หายไปเงียบไปนิ่งไปเขาที่คิดถึงคุณไหมนะครับอขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้มีพลังงานไพ่ Eight of Wands การเริ่มต้นใหม่นะการพบเจอนะเหมือนมีพลังงานการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาคิดทบทวนกับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในความรู้สึกลึกๆของเขา ความรู้สึกลึกๆของเขาเขาก็ยังรักคุณอยู่ เขายังคิดถึงคุณมากนะห้าเหรียญความเหน็บหนาว ความอ้างว้างหรือในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่มีปัญหาในเรื่องการเงินก็ได้ ตอนอยู่กับคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ให้คุณดูแลในเรื่องการเงินของเขาเป็นพลังงานการที่คุณเป็นคนที่เอาใจใส่กับเขาก็ได้นะ ในวันที่ไม่เคยสนใจในวันที่ไม่เคยแคร์ในวันที่ไม่เคยเห็นคุณเห็นค่า ในตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าความเหน็บหนาวเป็นยังไง รู้แล้วว่าความโดดเดี่ยวเป็นยังไง รู้แล้วว่าในวันหนึ่งที่คุณไม่สนใจเขา มันรู้สึกยังไงนะ คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยพูดถึงเรื่องอนาคตความเป็นครอบเป็นครัว ความห่วงใยซึ่งกันและกันก็ได้นะสิบสิบถ้วยเนี่ยคือพลังงานการที่คุณกับเขาอาจจะได้กลับมาพูดคุยถึงเรื่องอนาคตความเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ Queen of Pentacles The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล ต่างภาษาต่างวัฒนธรรม คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเงิน คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านความเข้มแข็งมีพลังงานไพ่ทหารตำรวจได้นะครับ มีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วย โอกาส ที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง หรือเป็นพลังงานการที่คิดถึงความฝันคิดถึงความหวังที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกัน หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีทางเลือกเยอะตัวเลือกเยอะตัวเลือกมาก แต่ในสิ่งที่เขาไปแล้ว มันเหมือนกับการที่ในสิ่งที่เขาไปเจอ หรือในสิ่งที่เขาไปพบ ไม่มีใครที่ห่วงใยไม่มีใครที่ดูแลเขาได้ดีเท่าคุณแล้วเหมือน Queen of Pentacles ดูแลเขาทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมก็ได้นะ มีพลังงานไพ่เอ สองไม้เท้านะครับ การวางแบบแผนการวางอนาคต The Star ชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ Six of Cups เป็นไพ่ของคนเก่าๆ คนเดิมๆ คิดถึงวันวาน คิดถึงวันเก่า อยากหวนคืนในความรัก ในความสัมพันธ์ อยากกลับมาใช้อนาคตร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ อยากกลับมาอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันกับคุณอีกครั้งหนึ่งในวันที่คุณถอยห่าง มีคนคนหนึ่งที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เจ็ดเหรียญ การเฝ้ารอการรอคอย การรอคอยให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาก็ได้นะ หรือการที่เราต่างฝ่ายต่างปิดกั้น หรือการมีกำแพง หรือการบล็อกกันไป มีคนที่อยากให้คุณเปิดบล็อกก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ใน Devil นะครับ เป็นพลังงานไพ่ความหึงหวง ความรัก ความโลภ ความโกรธ ความหลง ไพ่ของกิเลสนะ เป็นพลังงานไพ่คนคนหนึ่งที่หวงแหนในความรู้สึก หรือในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะกลับเข้ามาคลั่งรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ เป็นฝ่ายเขาที่จะหวงแหนในความรักในความสัมพันธ์ และจะไม่ยอมปล่อยให้คุณไปไหนห่างจากเขาอีกแล้วก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ความเบื่อความไม่ได้ดังใจ การติดแงกหรือการคิดถึง เป็นพลังงานไพ่ความทุกข์ทนทรมานใจในตอนนี้ของเขาก็ได้ ไม่น่าจะทำผิดกับคุณเลย ในสิ่งที่เขาเคยสัญญา ในสิ่งที่เขาเคยผูกมัดคำมั่นคำสัญญาที่มีไว้ให้คุณ ว่าในวันนั้นจะไม่ทิ้งกันเหมือนกับการที่ในความรู้สึกในตอนเนี้ยมีคนที่คิดถึงคำสัญญาที่ยังมีไว้กับคุณอยู่ก็ได้นะ The Magician เป็นพลังงานไพ่คนที่กลับมาคิดการกลับมาริเริ่มหรือการที่มีประสบการณ์ คุณเคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขาหมดแล้ว คุณรู้ถึงความคิดของเขา คุณรู้ถึงความรู้สึกของเขา คุณรู้ถึงคำพูดคำจาของเขาด้วยก็ได้ คุณรู้ถึงการกระทำที่เขาทำกับคุณก็ได้นะ มีพลังงานการวนกลับการหวนคืนถ้วยแห่งความรู้สึก ถ้วยแห่งสายน้ำหรือการกลับมาคราวเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะเอาใจใส่คุณคอยดูแลคุณคอย take care กับคุณก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ความคิดถึงกันอยู่นะในสิ่งที่เขากลับมาในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่คิดได้แล้วในวันที่ไม่มีคุณในวันที่คุณกับเขาห่างไกลกันก็ได้นะครับอขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา ขอเช็คพลังงานไพ่ใน แนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับ มีไพ่ของหกเหรียญนะ การเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน ในวันเนี้ย ในวันที่คุณดูแลเขากลับไม่เคยสนใจ ในวันที่ไม่มีคุณเนี่ย เหมือนเขาเป็นฝ่ายที่กลับมาสนใจอยากกลับมาเหมือนความยุติธรรมการช่วยเหลือความเกื้อกูลความดูแลความเอาใจใส่กัน King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่มีความมุมานะ คนที่มีความตั้งใจในเรื่องการงาน หรือตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ active ในเรื่องการงาน ความรับผิดชอบหน้าที่ของเขาอยู่ก็ได้นะ ความทุ่มเทที่จะกลับเข้ามาพิสูจน์ในตัวของเขาเองว่าเขายังรักคุณอยู่ เขายังรักคุณมาก เขาอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณในวันที่หันหลัง ในวันที่ถอยจาก ในวันที่ในวันนั้นที่ไม่เคยสนใจ ในวันนี้มีคนที่อยากกลับมาขอโทษ ขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง สิบไม้เท้า ทุกสิ่งทุกอย่างคือการกระทำความทุ่มเทความดูแล ความเอาใจใส่ คำพูดคนพูดได้แต่การกระทำมันเป็นที่บ่งชี้ว่ากับคนคนหนึ่งจะสามารถทำในสิ่งที่เขาพูด ทำในสิ่งที่เขาทำได้หรือเปล่านะ มีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles นะ ในวันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบัน คุณได้วางแบบแผนที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเอง หรือในความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึกหวาดหวั่น ทำให้เขารู้สึกหวาด หวาดหวาดกลัวในตัวของเขาก็ได้นะ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่คอยตามเขาก่อน คอยง้อเขาก่อน คอยขอโทษเขาก่อน แต่ตอนนี้คุณบอกคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเอง คุณอยู่ในบัลลังก์ของคุณ คุณ คุณมีทุกสิ่งทุกอย่างในตัวของคุณเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวด เป็นฝ่ายเขาที่คิดเยอะ เป็นฝ่ายเขาที่คิดมาก ว่าคุณคือคนที่ห่วงใยเขาดีที่สุด ตอนนี้เขารู้แล้วว่าความเจ็บปวดเป็นยังไง ความเสียใจเป็นยังไง ความผิดหวังเป็นยังไง หรือการที่เขาไปพบเจอใคร ใครเขาก็ไม่ได้จริงใจกับเขา หรือเป็นพลังงานการที่เขากลัวในการกระทำของเขา เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้ซื่อสัตย์กับคุณ ไม่ได้สนใจคุณ เขาก็กลัวว่ากับสิ่งที่เขาไปพบอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้สนใจเขา ไม่ได้แคร์เขาในตอนนี้ก็ได้ คุณคือคนที่ห่วงใย คุณคือคนที่ดูแล The Tower ความเจ็บปวดสิ่งที่แตกหักพังไปแล้ว มันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกับการที่เหมือนกับเขาทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องจบกันออกไปนะ มีพลังงานไพ่ King of Cup Judgment นะครับ เหมือนตอนนี้เขาอาจจะได้รับผลแห่งการกระทำในความรู้สึกของเขาแล้วก็ได้นะ เป็นความทุกข์ความทรมานใจ หรือมีคนที่อยากกลับมาแก้ไขแห่งการกระทำแล้วขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands นะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Swords โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่าในโอกาสที่ให้ไป โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าในโอกาสนะ หรือการที่เขากลัวคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณก็ได้ มีพลังงานไพ่ความเข้มแข็งในตัวคุณเอง หรือมีพลังงานการที่คนคนหนึ่งอยากกลับมาเป็นคู่คิง กับควีนอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะเหมือนกับการผูกพันเหมือนความผูกมัดที่คุณเคยมีให้แก่กันและกันหรือการที่บุพเพนำพาพบเจอกับคู่คนที่เกื้อกูลคนที่เกื้อหนุนคนที่ห่วงใยคนที่ดูแลคนที่พร้อมที่จะปกป้องในวันที่ทุกข์ในวันที่เศร้าในวันที่เสียใจคนคนนี้ก็อยู่เคียงข้างคุณในวันที่ในวันที่มีความสุขเขาก็อยู่เคียงข้างคุณหรือการที่คุณกับเขาอาจจะมีทัศนคติที่คล้ายๆกันความคิดที่คล้ายๆกันความทุ่มเทที่เหมือนกันก็ได้นะในตอนเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาขอโทษกับสิ่งที่เขาทำผิดไปในวันนั้นที่เขาไม่เคยแคร์เขาอยากบอกคุณว่ากับอดีตที่ผ่านไปแล้วลืมมันไปได้หรือเปล่าเขาอยากมาทำให้ปัจจุบันที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็ได้นะอ่าขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกร มีพลังงานของไพ่ Knight of Cups กัลยาณมิตรหรือการที่การช่วยเหลือการเกื้อกูลการดูแลและการเอาใจใส่การกลับมาง้อขอคืนดีขอโทษอีกครั้งหนึ่ง นะมีพลังงานไพ่แปดดาบความอึดอัดความไม่สบายใจในตอนนี้มีคนอึดอัดอยู่ก็ได้นะอยากพูดในความรู้สึกที่เคยทำด้วยกันหรือในความรู้สึกลึกๆที่เขายังรักคุณอยู่ก็ได้นะมีพลังงานไพ่แปดเหรียญความตั้งใจความทุ่มเทความพยายามมีคนที่อยากบอกคำว่าเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมาที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับเขาในวันนั้นที่เขาทำไว้กับคุณนะมีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ major ไปสุดท้ายประสบการณ์แห่งการเรียนรู้นะประสบการณ์เป็นการที่ทำให้เราเติบโตขึ้นทำให้เราเข้มแข็งขึ้นในอดีตที่ผ่านไปแล้วคุณอาจจะไม่มองย้อนกับอดีตคุณจะอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันและในอนาคตที่คุณวางไว้นะ Page of Wands เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับมีพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟหรือในตอนนี้ชาวธาตุดินอาจจะโฟกัสถึงเรื่องงานเรื่องเงินความรับผิดชอบในตัวคุณเองนะครับมีพลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือเหรียญมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยอาจจะมีความฝันอย่างที่เราอยากทำในสิ่งที่เราตั้งใจทำก็ได้นะมีพลังงานไพ่ความเป็นครอบครัวหรือความอบอุ่นความแบกภาระมีคนที่ยังไม่หลุดพ้น จากกันนะมันเหมือนกับอากาศที่ยังมีพลังงานไพ่ The Emperor นะเป็นพลังงานไพ่การที่ตื่นรู้การมีสติการผูกมัดความผูกพันที่คนคนหนึ่งอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งหรือคุณกับเขาอาจจะเคยอธิษฐานขอพรร่วมกันมานะเป็นพลังงานการวนกลับหรือการหวนคืนคนคนหนึ่งที่เสียใจกับการกระทำอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับของชาวธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะอ่าหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุดินทุกๆท่านนะครับ